บักกุเตอันดับหนึ่งของสิงคโปร์ตอนนี้มาถึงเมืองไทยแล้วทางไหนดีมันใหญ่มาก อืมชื่นใจ ว้าวมากจริงๆ
หมูกรอบดีมาก
อร่อย ถ้าไม่ใช่ HorwangSisters ก็คือไม่กิน พวกมึงนี่นะทำไมต้องบังคับกูขนาดนี้ วันนี้อยู่ที่ ICONSIAM ไม่มีน้องพลอยเพราะว่าน้องพลอยติดธุระแต่ว่าเราต้องรีบมาก่อนค่ะ เพราะตอนนี้เขามีโปรโมชั่นสำหรับตรุษจีนและวาเลนไทน์ ICONSIAM สวยมาก ไป บักกุเตอันดับหนึ่งของสิงคโปร์ตอนนี้มาถึงเมืองไทยแล้ว ร้านนี้ค่ะ Old Street บักกุเตคริสเคยกิน Old Street ที่สิงคโปร์แล้วมันดังมากมันอร่อยมาก number one in Singapore เขาก็เลยซื้อแฟรนไชส์มาเมืองไทยสำหรับใครที่ไม่เคยกินบักกุเตนอกจากมันเป็นซุปซี่โครงหมูแล้ว หมูมันจะนุ่ม ซุปมันจะต้องมีความพริกไทยอ่ะกินแล้วแบบสดชื่นอ่ะถ้าไม่เป็นแบบนั้นนะบักกุเตปลอมนะ สิ่งที่ต้องสั่งคือแน่นอนค่ะ signature เขาบักกุเตน้ำแต่ที่ร้านนี้มีแล้วร้านอื่นไม่มี และอร่อยมากบักกุเตแห้งมีเมนูใหม่ของที่ร้านกบหม่าล่าอะลองก็ได้เพื่อให้ทีมงานหัวเราะชื่นใจ ทวนออเดอร์ให้พี่ฟังหน่อยได้ไหมคะ มีอะไรบ้างคะเนี่ย
จะมีซุปซี่โครงใหญ่หนึ่งที่บากุเตแบบแห้งขนาดใหญ่หนึ่งที่บากุเตกบหมักแบบแห้งหม่าล่าหนึ่งที่หมูกรอบหนึ่งที่นะคะปาท่องโก๋หนึ่งที่ค่ะ แล้วก็ผักขมจีนใส่ไข่เยี่ยวม้าไข่เค็มหนึ่งที่ค่ะ
แล้วก็หนังปลากรอบฉันไม่ได้กินคนเดียว ฉันสั่งกินร่วมกันกับทีมงานอ่ะใช้ช้อนกลางนะจ๊ะอยากเริ่มกินแล้วว่า
น้ำจิ้มจะมีเป็นพริกกระเทียมซีอิ๊วขาวค่ะซีฟู้ดสูตรของทางร้าน อันนี้เป็นซีอิ๊วดำค่ะ
ซดซุปไปแต่ตัวซี่โครงเอามาจิ้มนี่
อันนี้ปาท่องโก๋ทานกับซุปนะคะ ขออนุญาตเอาไปตักให้นะคะ จะได้ทานกับซุปได้สะดวกค่ะ
ได้ค่ะได้ ซี่โครงหมูดูเนื้อสิน่าทานมาก อย่างถ้วย signature นี้เท่าไหร่คะราคา
ซี่โครงใหญ่สองร้อยสามสิบบาทค่ะ
ชิ้นหนาๆแบบนี้เลยนะ เขาบอกว่าซุปบากุเตจากสิงคโปร์ที่มันฮิตขึ้นมาแล้วเป็นอันดับหนึ่งได้ เพราะว่าน้ำซุปเขาอร่อยแล้วก็เข้มข้น แต่ที่เป็นแบบว่า add-on ของเขาคือต้องกินกับปาตังโกของเขา ให้ดูเนื้อข้างในของปาตังโก มันจะเหมือนโด ไม่เหมือนปาตังโกไทยที่เราทานทานกันนะแบบเนี้ยเขาให้ทานกับซุปแปลกไหมจิ้ม อืมชื่นใจ ทางไหนดีมันใหญ่มาก อันนี้แหละที่เขาบอกว่าให้ยูจิ้มน้ำจิ้มที่ยูบรรเลงขึ้นมาเมื่อกี้ ว้าวซ่ามากว้าวมากจริงๆบักกุเตแห้งนี่ภูมิใจนำเสนอเนาะเราเป็นคนเดียวในประเทศไทยใช่ไหมคะ
ค่ะ
หากินยากนะบักกุเตแห้งอะเนื้อเยอะเหมือนกันนะ
ขออนุญาตนะคะ เติมซุปร้อนๆให้นะคะ
ซุปนี่เติมได้ตลอดใช่ไหมคะ
เติมได้ไม่อั้นค่ะ จนกว่าลูกค้าจะบอกว่าพอ
จนกว่าลูกค้าจะบอกว่าพอเลิศไหมล่ะ ซอสเขาจะเป็นแบบหวานๆเค็มๆอร่อยอร่อยอันนี้หนังปลาไข่เค็มทอด <laughs> อร่อยตอนนี้เมนูที่เราไม่เคยลองเลยหนึ่งเมนูคือกบหม่าล่าเป็นเมนูใหม่ล่าสุดถ้าไม่ใช่ HorwangSisters ก็คือไม่กินถ้าไม่ใช่ Old Street ก็คือไม่กิน ไม่กิน <laughs> ไม่กินได้หรือเปล่า ถ้าคุณชอบกินกบฉันเชื่อมั่นว่ามันอร่อยแน่นอนอยากให้คุณชมและให้คุณกินเอง <laughs> กระต่ายที่ฉันก็ไม่กินฉันสงสารกระต่ายมันนิ่มส่วนกบก็คือกบก็คือกบพี่ไม่ไหวนึกถึงนะกบแล้วพี่กินไม่ไหว พวกมึงนี่นะทำไมต้องบังคับกูขนาดนี้ เออมันเหมือนไก่เธอเอออร่อยเหมือนกันนะรสชาติก็ได้ความหม่าล่าแบบหม่าล่าจริงๆอ่ะตอนนี้อาหารเต็มโต๊ะแล้วอยากจะให้ทีมงานอ่ะได้ชิมด้วยกันเชิญทุกคนรับประทานค่ะ
อร่อยไหมพี่ฝน
สิงคโปร์หมูกรอบดีมากละลายในปากเออหมูกรอบดีมากดีจริง
เอ๋เสียงกรอบมันดีมาก
สำหรับใครนะคะที่เห็นพวกเราทานกันวันนี้แล้วแบบว่าหืมอยากชิมมากเลยตอนนี้สาขามี ICONSIAM นะคะแล้วก็มีที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้าถ้าใครอยากทานสามารถสั่ง Delivery ได้คือ Box Set Delivery เนี่ยฉันเป็นคนทำเองฉันเป็นคนคิดว่าเราต้องใส่อาหารไหนตรงไหนอะไรยังไงฉันอยากให้เธอสั่งมีทั้งหมดสาม box set นะคะก็คือเลือก main ตรงกลางว่าคุณอยากกินอะไรบักกุเตแห้งบักกุเตน้ำหรือว่าหลักซานะคะก็ล้วนแล้วแต่เป็น signature dish ของเราทั้งหมดสามารถไปดูได้ใน Food Panda Grab Line Man มีหมดเลยค่ะสำหรับใครที่อยากมาทาน Old Street นะคะวันนี้ HorwangSisters แจกรางวัลค่ะเอาเรียกว่าแจกเงินเลยดีกว่าแจกสองร้อยบาทสำหรับห้าสิบคนแรกที่เข้าไปตอบคำถามใน HorwangSisters ไลน์ แอดนะคะว่าคำถามนะฟังดีๆเมนูนี้มีแค่ที่ Old Street ที่เดียวในประเทศไทยชื่อว่าเมนูอะไรใครเป็นคนตอบได้ห้าสิบคนแรกรับไปเลยสองร้อยบาทเดี๋ยวจะมีแอดมินของเราตอบนะคะว่าคุณเป็นผู้โชคดีคนที่เท่าไหร่ถ้าเราไม่ตอบก็คือคุณไม่ใช่ผู้โชคดีค่ะตอนนี้เห็นทีมงานตั้งถ้วยอะไรก็ไม่รู้อะมีอะไรคะฝน
มาค่ะ วัดความเป็นจีนตัวแม่หน่อย แข่งแยกสี
แยกสี เอ็ม แอนด์ เอ็ม มันลื่นนะเธอรู้หรือเปล่า
น้องพลอยไม่มา แต่ว่าเรามีตัวแทนจากร้าน Old Street ขอเชิญคุณน้องโบเลยค่ะ
โบต่อยพี่เถอะ
ไม่ต่อไม่ต่อแม่พร้อมนะคะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยโบเลิศว่ะ แม่
มันได้บ้างไม่ได้บ้างอ่ะบางอันก็ลื่นมากเฮ้ยทำไมฉันแพ้ทุกเกมเลยอ่ะตั้งแต่มีเกมมาเนี่ย บอ โทษนะคะไม่ต้องนับค่ะแพ้แบบยับเยิน ได้มาขอบคุณน้องโบมากค่ะที่ทำให้พี่รู้ว่าพี่ไม่ใช่คนจีนแท้ขนาดนั้น